แต่เคสที่แบบว่าประทับใจอะที่เขาเป็นโรคสะเก็ดเงิน คนไข้ก็จะเป็นผื่นเนาะตามตัว แต่ว่าเคสเนี้ยเขาเป็นค่อนข้างรุนแรง เป็นตั้งแต่แบบศีรษะลงมาทั่วตัวเลยทำให้เวลาที่เขาเป็นโรคอะส่งผลต่อชีวิตของเขา แล้วพอเขาตกงานอย่างเงี้ยเขาก็ไปสมัครหลาย ๆ ที่ แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเขา เขามาเจอหมอเนาะหมอก็ให้ยาเขาไปกิน ให้ยาเขาไปทา แล้วก็ ให้เขาไปฉายแสง สุดท้ายอะเขาก็มาขอบคุณหมอแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเขาได้งานทำแล้วนะ เขารู้สึกดีมากเลย เริ่มมีงานทำแล้วก็เริ่มเหมือนเข้าสังคมได้ผื่นมันดีขึ้นมาก เขาบอกว่าเขาเกือบไม่มีโอกาสมาขอบคุณหมอตอนนี้แล้ว เหมือนเขาบอกว่าแบบก่อนหน้าเนี้ยที่จะมารักษากับหมออะเขาเคยคิดที่แบบจะฆ่าตัวตายอะ หมอแบบพอฟังอะก็แบบรู้สึกดีใจมากเลยที่แบบได้รักษาเขา ขอบคุณตัวเองแบบเดินตามความฝันตั้งแต่เด็กที่แบบอยากเป็นหมอจนประสบความสำเร็จ ได้เป็นหมอจริงๆ แล้วก็ได้ทำงานที่แบบเรารัก
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้คุณหมอแนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าชื่ออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ชื่อหมอกุ๊กกิ๊กนะคะ หรือว่าหมอวรพันธ์ธีระตระกูลชัยค่ะ
อืมอยากให้คุณหมอเล่าชีวิตวัยเรียนของคุณหมอนิดนึงว่าเป็นยังไงตั้งแต่เด็กเลยอืม
ก็คือหมอเรียนประถมแล้วก็มัธยมทั้งต้นทั้งปลายที่โรงเรียนสาธิตจุฬาค่ะ อย่างแบบตอนเด็กก็คือเป็นคนที่แบบก็ตั้งใจเรียนนะ ได้เกรด 4.00 ทุกปี แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นเด็กเนิร์ดขนาดนั้นนะ ก็คือชอบเป็นทำกิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
อืม อืมแล้วอย่างนี้คือหมอชอบทำกิจกรรมกิจกรรมที่หมอทำส่วนใหญ่ในช่วงเรียนคืออะไรคะ
ชอบเล่นกีฬาค่ะ เป็นแบบนักกีฬาแบดมินตันของโรงเรียน แข่งในโรงเรียน แข่งระหว่างโรงเรียน
อืม
แล้วก็แข่งของกทมกรมพละต่างๆ นอกจากแบดก็คือแบบชอบกีฬาทุกอย่างเลย ว่ายน้ำ
อ่า
ปิงปอง เทนนิส
คุณพ่อคุณแม่ก็ support มาตั้งแต่แรก
ใช่ เหมือนคุณพ่อคุณแม่ support เรื่องแบบกิจกรรมอะ บางทีแบบ support มากกว่าการเรียน
อืม
กลัวลูกเครียด
โอ้น่ารักจัง
<chuckles> ใช่ นอกจากกีฬาก็มีดนตรีอะไรอย่างงี้ด้วย เหมือนความสามารถด้านแบบดนตรีไม่ได้เลย เป็นศูนย์
อ๋อก็เคยลองไปฝั่งดนตรีด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่ตอนเด็กคุณหมออยากเป็นอะไร
ใช ตอนเด็กก็คืออยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กเลย หลายคนอาจจะงงว่าทำไมอยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กใช่ไหมเพราะว่าตอนเด็กป่วยบ่อยมาก
อือหือ
เข้าโรงพยาบาลเหมือนหอบอะค่ะ ต้องไปพ่นยา
อืม
ใช่
อ๋อ
คือคุณหมอที่เจอคือแบบเรียบร้อย แล้วก็ใจดี พูดจาเพราะอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกประทับใจ
อืม
ตาตึงใจตั้งแต่เด็กทำไมดูดีขนาดนี้
อา
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าอันเนี้ยคือหมอนะ เราก็เลยรู้สึกเนี่ยโตขึ้นเราอยากเป็นแบบเขา
แล้วหมอก็เป็นหมอที่ดูเรียบร้อยใจดีจริงๆอะ
<chuckles>
เออเหมาะมากงั้นถามหน่อยว่าคุณหมอตอนแรกเลยสนใจที่จะเรียนหมอที่ไหน
ตอนแรกอะคือของหมออะมันจะเป็น7วิชาสามัญเป็นแบบกสพทแล้วก็มีแกทแพทด้วย
อือหือ อืม
มันจะถ้าเราเข้าหมออะมันจะให้เลือก3อันดับก็เลือกไป เลือกจุฬาเลือกรามาแล้วก็พระมงกุฎ
เป็นไงได้สานฝันไหมคะ
ตอนนั้นก็คือคะแนนอะไม่ถึงขาดไปนิดเดียวเออรู้สึกแบบเสียใจมากเพราะว่าเราแบบตั้งใจว่าเราอยากเป็นหมอมาก
อืม แล้วคุณหมอทำยังไงอะ
โชคดีด้วยที่แบบตอนนั้นมันมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามเปิดพอดีรุ่นแรกเลยของหมอ
อ๋อก็คือคุณหมอเป็นเจนแรกของมหาวิทยาลัยอ่า
ใช่ ใช่ก็คือเราก็เลยเอาคะแนนไปยื่นแล้วก็ไปสอบก็ติดก็เลยแบบได้สานฝัน
อืม แล้วตอนเรียนนี่คือ ยากไหมคะ
ก็มีส่วนที่ยากแล้วก็ส่วนที่ง่ายส่วนที่ยากของหมออ่ะคือหมอมันจะแบ่งเป็น pre-clinic กับคลินิกเนาะ
อืม
pre-clinic ก็คือปี1ถึงปี3คลินิกก็คือปี4ถึงปี6ส่วนที่ยากของหมอคือ pre-clinic ปี2ปี3อ่ะอันเนี้ยยากมากของหมออ่ะคือเป็นคนไม่ได้ชอบท่องจำขนาดนั้นแล้ว
อืม
pre-clinic มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่ใหม่แล้วเราต้องท่องจำอย่างเดียวเรียนเลคเชอร์อย่างเดียวอ่ะมันก็
3 ปีล้วน
ใช่มันก็ใช่มันก็แอบน่าเบื่อแล้วมันยังไม่เข้าใจว่าเราจะไปประยุกต์ใช้จริงยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องจำ อืม อืม แล้วคุณหมอท้อไหมคะเวลาแบบมีสักครั้งไหมที่รู้สึกว่ามาเรียนหมอทำไมเรียนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ท้ออะมีแต่ว่าไม่เคยคิดไม่อยากเป็นหมอเพราะเราแบบแน่วแน่อยู่แล้วว่าเราแบบอยากเป็นหมอแต่ถือว่าโชคดีที่พอมาเรียนที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามอะค่ะคือมันเป็นรุ่นแรกเนาะอาจารย์ก็คือทุ่มเทกับเรามากเวลาที่อาจารย์เขาสอนเสร็จอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้มีเวรที่โรงพยาบาลเขาก็ยังอุทิศเวลาค่ะมาสอนพยายามทำให้แบบเราเข้าใจในบทเรียนมากที่สุด
อืม อือฮึ ถามถึงเพื่อนในคณะมั่งดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
ใช่ อืม ก็คือของหมออ่ะมันเรียนคนจำนวนไม่เยอะเนาะปีหนึ่งอ่ะมันจะมี48คน
อือหือ
ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากมันจะทำให้เราสนิทกันพอเราสนิทกันอ่ะมันก็จะทำให้เราช่วยเหลือกันแบบค่อนข้างเยอะที่ผ่านมาก็เป็นเพราะเพื่อนด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าบางคนก็จะมีแบบเก่งอันนี้บางคนก็ด้อยอันนี้เราก็พยายามมาติวกันมาช่วยกัน
อืม ช่วยกันติวก็คือทั้ง48คนนี่คือกลมเกลียวแน่นแฟ้น
ใช่ ใช่พยายามแบบเข็นกันให้แบบผ่านให้แบบสอบผ่านแล้วก็เหมือนอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีสอบใบประกอบวิชาชีพตอนเราจบเนาะมันก็จะเป็นขั้นแบบขั้น1ขั้น2ขั้น3อาจารย์ก็แบบเคี่ยวเข็นให้เราทั้ง48คนทั้งรุ่นหนึ่งอะให้สอบผ่านยกรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
เลิศ เออ อือหือ อืมเจอเคสไหนบ้างตอนช่วงปี4ถึงปี6ที่หมอมองว่ายากที่สุด
ยากที่สุดก็จะเป็นพวกเคสฉุกเฉินต่างๆที่แบบว่า50-50อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความภาวะกดดันต่างๆแต่ว่าตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์อะมันยังอยู่ภายใต้ความดูแลของอาจารย์มันอาจจะยังไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าพอไปใช้ทุนจริงไปเป็นหมอเต็มตัวอันนั้นอะเครียดจริง
อืม อืม แล้วตอนคุณหมอวนวอร์ดครั้งแรกเป็นไงบ้าง
สนุกนะคือเป็นคนที่ชอบปฏิบัติไงก็เลยรู้สึกสนุกแล้วก็โรงพยาบาลที่ได้ไปวนอย่างเงี้ยคือเป็นโรงพยาบาลที่คนไข้เยอะทำให้แบบ
อืม
ได้ทำเยอะอะได้ฝึกเยอะ
ได้ปฏิบัติจริง
ใช่ตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์เลยได้ทำทุกอย่างคือหมอก็อยากเรียนรู้เยอะๆให้ได้ประสบการณ์เยอะๆที่สุดเนาะ
อืม
ก็จะไปหาอาจารย์อาจารย์ก็จะสอนให้เราแบบเข้าเคสด้วยหรือบางเคสเขาก็จะให้เราทำเลย
อืมก็คืออาจารย์ก็ให้ทุกอย่างที่อาจารย์ให้ได้เหมือนกัน
อืม ใช่ ตั้งแต่เป็นนักศึกษาก็ขออาจารย์ว่าเอออยาก ผ่าไส้ติ่งหรือว่าผ่าคลอดลูกอย่างเงี้ยก็ได้ทำตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลย
อืม อ๋อคือเราก็ขออย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าก็คืออยู่ในความควบคุมของอาจารย์นะอาจารย์ก็สอนมันจะต่างกัน
อืม งั้นให้คุณหมอเล่าถึงชีวิตแพทย์ใช้ทุนดีกว่าตอนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
อย่างพอเรียนจบ6ปีเนาะก็จะต้องไปใช้ทุนเพิ่มพูนทักษะค่ะ
อืม
ปกติอ่ะเขาก็จะมีไปจับฉลากใช้ทุนแต่คือหมอเป็นคนกรุงเทพไม่อยากไปจับฉลากมันเหมือนต้องเสี่ยงดวงสมมุติว่าเราอยากอยู่โรงพยาบาลนี้แต่วันนั้นเราไปจับฉลากดวงไม่ดีเราอาจจะไม่ได้โรงพยาบาลที่เราต้องการอาจจะต้องไปจังหวัดไกลๆหมอกลัวต้องไปแบบใต้อะหมอแบบ
อืม อืม อ่า
ใช่แบบ
คือไม่อยากไปไกลบ้าน
ใช่ไม่อยากไปไกลบ้านแล้วตอนนั้นมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะเขาเปิดให้ไปรับตรงแบบว่าใช้ทุนนะคะ ก็เลยแบบไปสมัครแล้วโชคดีที่แบบมีเพื่อนสนิทอะไปสมัครด้วยเขารับ12คนแล้วเราก็ได้ทั้งคู่แล้วก็โอเคเอาอันนี้เลยมันใกล้กรุงเทพมันอยู่ชลบุรี
แล้วตอนใช้ชีวิตที่ม.บูรพาเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากก็คือพอจบ6ปีเนาะก็ได้เป็นหมอจริงรักษาคนไข้จริงแต่ว่ามันก็จะมีความเครียดเพราะว่ามันจะเป็นความดูแลของเรา100%มันก็จะเครียดขึ้น
อืมก็คือไม่ได้มีอาจารย์คอยอยู่ด้วยแล้ว
ใช่ เพราะว่าเป็นหมอเต็มตัวแล้ว
อ่ ตอนที่คุณหมอไปใช้ทุนนะคะ
ค่ะ
คุณหมอได้รู้เลยไหมว่าตัวเองชอบอะไรจริง
เพราะว่าไม่ชอบเนี่ยแหละก็เลยไปใช้ทุนเพราะว่าอยากไปปฏิบัติงานจริงว่าความจริงอะตัวเองถนัดหรือว่าชอบอะไรเพราะว่าเวลาเราไปใช้ทุนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีการเรียนเฉพาะทางต่อเนาะ
ๆอือฮึค่ะ
เราก็จะต้องอยู่กับมันไปยาวๆหมอไม่ได้อยากเลือกอันไหนไปแล้วไปปฏิบัติงานจริงไปทำงานจริงยาวๆไปเรียนต่อจริงอะแล้วเราไม่ชอบอันนั้นอะมันก็จะค่อนข้างกลับมาลำบากแหละก็เลยไปใช้ทุนแบบวนหลายๆวอร์ดเพื่อให้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
แล้วคุณหมอรู้ได้ไงว่าตัวเองควรจะไปในทางไหนดี
พอเราวนหลายๆวอร์ดแล้วเนาะก็มีคนแบบหลายคนเลยมาทักว่าเนี่ยสไตล์เราเหมาะแกเป็นหมอผิวหนังความงามนะพอมีคนมาทักหลายคนเราก็ฉุดคิดว่ามันก็เป็นแขนงหนึ่งที่เราเคยคิดเหมือนกันว่าเราอยากเป็นแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ความงามอ่ะมันจะไม่ได้บรรจุอยู่ในหลักสูตร6ปีมันจะต้องแบบไปเรียนเองด้วยเพิ่มเติม
อืม อืมไปไขว่เอาเอง
ใช่หมอก็เลยแบบไปเริ่มเรียนเพิ่มเติมไปศึกษาเพิ่มเติม
คืออะไรทำให้หมอแบบคลิกขึ้นมาเลยว่านี่แหละคือทางของหมออืม
ก็คือพอไปเรียนมาปุ๊บเราก็เริ่มไปรับเวรความงามอะค่ะแล้วพอแบบรับเวรความงามอันเนี้ยรู้เลยว่าอันเนี้ยใช่สำหรับเราคือสิ่งที่เราชอบเวลาไปทำงานรู้สึกมีความสุขสนุกอะค่ะสนุกกับการทำงานไม่เครียดเราก็รู้สึกว่าอยากไปทำงานทุกวันเหมือนถ้าให้เลือกระหว่างเรามีเวลาว่างไปเที่ยวกับไปทำงานอะเราจะเลือกไปทำงานมากกว่า
อืม อืม อืมแล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่ามีรุ่นพี่ที่ เรียนหรือว่าทำผิวหนังและความงามเนี่ย คุณหมอได้ทำอะไรเกี่ยวกับ ในเรื่องของผิวหนังบ้างไหมคะ
ก็คือพอหมอรับเวรความงามมาสักระยะหนึ่งเนาะก็จะเจอคนไข้ค่อนข้างหลากหลายคือบางคนอ่ะเขาไม่ได้มีแค่ความงามเขามีอาจจะมีเกี่ยวกับโรคผิวหนังด้วย
อือฮึ อืม
หมอก็เลยรู้สึกว่าอยากให้สามารถรักษาคนไข้ได้แบบครอบคลุมทุกปัญหาของเขาวินิจฉัยรักษาให้คำแนะนำได้ครอบคลุมอะค่ะ
อืม
หมอก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อเพิ่ม
อ๋อก็คือเรียนต่อด้วย
ใช่ก็เรียนต่ออีกเรียนไม่หยุดเลย
คือคุณหมอสุดยอดคือชอบเป็นหมอเรียนหมอจบแล้วก็ยังไปต่ออันนั้นก็คือเป็นปริญญาโท
อืม ใช่ค่ะก็คือเรียนปโทเนาะตจวิทยาแม่ฟ้าหลวงใช่เกี่ยวกับผิวหนัง
อืม ความงามกับโรงพยาบาล
อือฮึ
มันต่างกันไหมคะ
มันจะต่างกันในเรื่องความคาดหวัง อย่างเช่นถ้าความงามอะเขาไม่ได้เป็นโรคอย่างเงี้ยเขาก็จะสุขภาพปกติหรือว่าดูดีอยู่แล้ว แต่เขาแค่อยากดูดีขึ้น
อือฮึ
มันก็จะมีความคาดหวังเยอะนิดหนึ่ง ทางโรงพยาบาลก็คือป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องการให้หายจากโรคมันก็จะต่างกัน
อืม แล้วทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะมาทำงานที่กังนัมคลินิกคะ
อ๋อ ก็คือพอหมออะมาเรียนต่อตจวิทยาเนาะที่กรุงเทพหมอก็เลยต้องย้ายมาหางานที่กรุงเทพแล้วก็เวลาที่หมอจะเลือกทำที่คลินิกไหนอะคือเดี๋ยวเนี้ยคลินิกมันก็เปิดกันเยอะมันจะต้องแบบว่า
อืมใช่
มันจะต้องมีมาตรฐานเนาะหมอก็เลยต้องแบบสอบถามคนที่เคยทำงานมาก่อนแล้ว
ก็คือมีเพื่อนมีรุ่นน้องอะไรอย่างงี้
ใช่มีรุ่นน้องที่แบบทำกังนัมคลินิกมาก่อน ก็เลยแบบแอบถามว่าเป็นยังไงกังนัมคลินิก
อืม
เขาก็บอกว่าคลินิกกังนัมอ่ะใช้แบบยาหรือว่าเครื่องมือที่มันผ่านอย.ได้มาตรฐาน หมอก็
อืม
อันเนี้ยก็สบายใจไปอย่างหนึ่งแหละ เพราะว่ามันก็ปลอดภัยทั้งกับหมอเองกับคนไข้ด้วย
อืม
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือ แล้วก่อนหน้าเนี้ยก็คือกังนัมอ่ะหมอก็เห็นเรื่อยๆว่ากังนัมมีส่งไป train นะคะอัปเดตความรู้
อะฮะ
คือมันเป็นสิ่งที่หมอต้องการ เพราะว่าหมออะชอบเรียนรู้ตลอดเวลา
เออก็คือเรามีการส่ง
ชอบเรียน
train เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าความงามอะมันไม่ได้เรียนแค่เดือน2เดือนแล้วมันจบ เพราะว่ายิ่งแบบปัจจุบันอะเทรนด์ความรู้อะค่ะมันเปลี่ยนไปทุกปี
อืม
ความงามมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกปีเนาะ
อือฮึ เออใช่คือไม่ได้เรียกว่าทุกปีเรียกว่าแทบทุกวัน่
อืม ใช เครื่องมืออุปกรณ์รวมถึงยาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมียาใหม่ๆเข้ามาเราก็จะต้องแบบอัปเดตความรู้แบบต่อเนื่องให้แบบทันเทรนด์ความงามต่างๆรวมถึงมันจะมีเทคนิคใหม่ๆในการฉีดให้มันปลอดภัยยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งกังนัมอะหมอเห็นว่าเขาใส่ใจเรื่องความรู้อย่างเงี้ยค่ะหมอก็เลยคิดว่ามันตอบโจทย์กับความต้องการของหมออืม
เออเชื่อว่าหมอชอบเรียนจริงๆเพราะหมอทักมาตลอดว่ามี train ไหมคะมี train ไหมคะ
ใช่ ชอบเรียนมาก
เออ
<chuckles>
อย่างงี้ก็คือตอนคุณหมอทำงานกังนัมแรกๆอะค่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็คืออย่างที่บอกว่าเราชอบเป็นหมอเนาะเราได้มาเป็นหมอความงามแล้วพอทำเรารู้สึก happy คือมัน
อือฮึ
happy อยู่แล้วในเนื้องานของมันแล้วพอมาทำที่ที่แบบคลินิกที่มันใช่อ่ะหมายถึงว่าเขา
อืม
support เราทุกด้านอย่างเงี้ยเรื่องความปลอดภัยเรื่องการศึกษาต่างๆก็มีความสุขมากกว่าเดิม
อยากจะถามว่าคุณหมอคิดเห็นยังไงกับบางคนที่เขามองว่าการเป็นแพทย์ความงามไม่ได้สำคัญเท่าการเป็นแพทย์ทั่วไป
อืม อันเนี้ยแล้วแต่คนจะคิดแต่หมอรู้สึกว่าแพทย์ความงามกับแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลอะมันได้ช่วยคนเหมือนกันเหมือนกันเลยเพราะว่าอย่างแพทย์โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเรารักษาโรคของตัวโรคอะค่ะความเจ็บป่วยของเขาให้เขาหาย
อืม อือฮึ
ส่วนแพทย์ความงามอะค่ะเราก็รักษาเขาเหมือนกันนะเขามีปัญหาอย่างเช่นเนาะคางเขาอาจจะแบบบุ๋มตัดหรือว่าหน้าเขาความหย่อนคล้อยเวลาที่เรารักษาเขาอะหน้าเขาก็จะดูดีขึ้น
อืม อืมอารมณ์แบบทางใจ
อืม ใช่ทางใจแล้วก็ทางกายภาพด้วยนะเขาก็จะดูดีขึ้นยกกระชับขึ้นหรือว่าหน้าสมมาตรมากขึ้นเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม อืม ความยากง่ายของการเป็นแพทย์ความงามเนี่ยมันคือยังไงคะ
ความยากง่ายเหรออาจจะเป็นการสื่อสารกับคนไข้ให้เข้าใจตรงกันว่าเขาต้องการอะไรอันเนี้ยสำคัญเลยเราจะต้องแบบคุยกับเขาก่อนว่าเออปัญหาที่เขากังวลหรือว่าสิ่งที่เขาคาดหวังผลลัพธ์อะจะเป็นยังไงเพราะอย่างเรื่องความสวยความงามอะค่ะความชอบมันก็จะต่างกันอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะต้องรู้ต้องการของคนไข้เป็นหลัก
คุณหมอเริ่มเรียนหมอมาจนตอนนี้เรียนตจวิทยาแล้วก็เป็นแพทย์ความงามด้วย
ค่ะ
คือมีเคสไหนที่คุณหมอรู้สึกภูมิใจที่สุดไหม
ความจริงอะก็คือหลายเคสที่เรารักษาแล้วให้เขาดีขึ้นอาการดีขึ้นหรือว่าหายจากโรคแต่เคสที่แบบว่าประทับใจอะก็คือมันจะเป็นเคสหนึ่งที่เขาเป็นโรคสะเก็ดเงินน่ะค่ะคือโรคสะเก็ดเงินมันจะคนไข้ก็จะเป็นผื่นเนาะตามตัวแต่ว่าเคสเนี้ยเขาเป็นค่อนข้างเยอะค่อนข้างรุนแรงเป็นตั้งแต่แบบศีรษะลงมาทั่วตัวเลยก็คือผื่นมันก็จะดูน่ากลัวนิดหนึ่งถ้าคนที่แบบไม่เข้าใจโรคเนาะทำให้เวลาที่เขาเป็นโรคอะส่งผลต่อชีวิตของเขาแล้วพอเขาตกงานอย่างเงี้ยเขาก็ไปสมัครหลายๆที่แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเขา
อืม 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 อืม
มันทำให้เขาเงินน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะเงินเก็บก็แทบไม่เหลือแล้วเขาก็แบบเครียดมากเขามาเจอหมอเนาะหมอก็ให้ยาเขาไปกินให้ยาเขาไปทาแล้วก็ให้เขาไปฉายแสงแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็ค่อยๆดีขึ้น
อืม
โรคเขาก็เริ่มควบคุมโรคได้ผื่นก็น้อยลงเรื่อยๆ
ก็คือเป็นโรคที่สามารถหายได้
อืม เออมันจะรักษาแบบควบคุมโรคได้แต่ว่ามันไม่ได้รักษาหายไปแบบ100%แต่ก็คือควบคุมให้มันดีขึ้นได้
อืม เขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เขาก็มาแบบติดตามอาการรักษาเรื่อยๆเนาะแล้วสุดท้ายอะเขาก็มาขอบคุณหมอแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยเขาได้งานทำแล้วนะเออหมอก็รู้สึกดีใจกับเขาที่เออเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็เขาบอกว่าเนี่ยเขารู้สึกดีมากเลยเริ่มมีงานทำแล้วก็เริ่มเหมือนเข้าสังคมได้ผื่นมันดีขึ้นมากอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาเกือบไม่มีโอกาสมาขอบคุณหมอตอนนี้แล้วอืม
อืม
เนี่ยแบบพูดทีไรก็แบบรู้สึกแบบ
อืม
ดีใจ อืมเหมือนเขาอะบอกว่าแบบก่อนหน้าเนี้ยที่จะมารักษากับหมออะเขาเคยคิดที่แบบจะฆ่าตัวตายอะอืม
อืม
หมอแบบพอฟังอะก็แบบรู้สึกดีใจมากเลยที่แบบได้รักษาเขา อืม
ดีใจ
ได้ช่วยชีวิตเขา
ดีใจแทนเขาเหมือนกันที่
ใช่
มาเจอหมอ
อืมแล้วหมอแบบเวลาพูดถึงเขาทีไรแบบ หมอก็จะแบบรู้สึกแบบ ดีใจอะ
อืม คือเชื่อว่าเขาก็คงดีใจมากๆแล้วก็แบบ
ใช่
อย่างออมก็คือแบบรู้สึกดีใจไปด้วยเลย
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตอะไรได้ตามปกติ
ส่วนหนึ่ง อืมคือเขาก็เล่าอะไรให้ทุกอย่างให้หมอฟังเลยใช่ไหมในชีวิต
ใช่แล้วเขาก็มีความสุขกับชีวิตมากก็คือตอนเนี้ยก็คือเวลาที่มาติดตามรักษาคุยแบบเออเหมือนญาติคนหนึ่งเลย
น่ารักจังจากคนไข้กลายเป็นคนรู้จักกลายเป็นญาติได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเขาก็ต้องการกำลังใจไม่ว่าจะเป็นโรคหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยใช่ไหม อืม
ใช่ทุกคนแบบต้องการกำลังใจเวลาสมมติว่าคนที่แบบป่วยก็คืออยากให้กำลังใจกันไม่ใช่ไปพูดทำให้เขาคิดมากอาการป่วยยิ่งถ้าแบบเราป่วยจิตไปด้วยอย่างเงี้ยอาการป่วยทางกายมันก็จะยิ่งแย่ไป
อืม ความงามก็เช่นกันใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ความงามก็เช่นกันไม่อยากให้คนไปพูดคำพูดไม่ดีไปบูลลี่เรื่องหน้าตาคือความจริงอะแต่ละคนก็จะมีความสวยของแต่ละคนเนาะ
อืม อืม
มีความดูดีในแต่ละคนความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนก็จะมีความสวยในตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ
อือหือ งั้นในชีวิตความเป็นหมอของคุณหมอนี่มันถือว่า success หรือยังกับความฝันที่คุณหมอตั้งใจ
ถ้าเรื่องความฝันน่ะก็คือ success ในการที่เราแบบได้เป็นหมอแล้วเนาะก็คือสำเร็จมาแบบขั้นหนึ่งแล้วแต่เราก็ยังแบบมีความฝันต่อคือเราต้องการเก่งขึ้นเป็นหมอความงามที่เก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นอันเนี้ยก็จะต้องมีการทำไปเรื่อยๆมีการพัฒนาเรียนรู้ต่อไปอะค่ะ
อืม อืม อยากให้คุณหมอบอกอะไรกับตัวเองหน่อยค่ะเท่าที่ทำมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้
รู้สึกแบบขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณครอบครัวเนาะขอบคุณอาจารย์ที่แบบเคยสอนมารวมถึงเพื่อนๆพี่น้องที่คอยให้กำลังใจเราจนเรามีทุกวันนี้ค่ะขอบคุณที่แบบเดินตามความฝันตั้งแต่เด็กที่แบบอยากเป็นหมอจนประสบความสำเร็จได้เป็นหมอจริงๆแล้วก็ได้ทำงานที่แบบเรารักมีความสุขในทุกวัน
อืม คือมันดีมากเลยที่คุณหมอมีความฝันที่เป็นหนึ่งมาตลอดแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงในวันนี้ได้แล้วก็รวมถึงคุณหมอได้มาเป็นแพทย์ความงามแล้วก็ได้รักษาคนได้ทำให้คุณภาพชีวิตคนคนหนึ่งดีขึ้นจากแย่กลายเป็นดีอะไรเงี้ยคือฟังเรารู้สึก
อืม
ภูมิใจแล้วก็ดีใจตามที่คุณหมอได้เป็นหมอที่เป็นหมอที่น่ารักใจดีเหมือนคุณหมอตอนเจอ หมอคนแรกในชีวิตหมอ
ใช่
แล้วอย่างนี้คุณหมออยากจะบอกอะไรกับน้องๆทุกคนไหมคะที่มีความฝันที่อยากจะเป็นหมอ
คือความจริงอะทุกคนมีความฝันต่างกันเนาะอาจจะไม่ใช่อยากเป็นหมออยากเป็นอะไรก็ได้ซึ่งหมอมองว่าทุกอาชีพอะมีความสำคัญหมดสามารถช่วยชีวิตคนหรือว่าช่วยเหลือคนได้ช่วยเหลือสังคมได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะค่ะก็ขอให้ทุกคนที่มีความฝันเนาะประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเองได้เดินตามเส้นทางที่แบบเราต้องการ
อืม ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ นั่งรถมานานจนถึงตอนนี้สัมภาษณ์จนฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <chuckles>
คือหมอกุ๊กกิ๊กมาฝนตกเลย
<laughs> ใช่แล้วหมอก็เดี๋ยวไปทำงานต่อใช่ไหมคะโอ่เคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช ค่ะขอบคุณค่ะ